สวัสดีค่ะ Good morning. Verbs กริยาตอนที่ 53 Auxiliary verb กริยานุเคราะห์หรือว่ากริยาช่วยนะคะ กลุ่มที่ 5 would Would เป็นอดีตของ will แสดงความเป็นอนาคตในอดีต มักมีประโยคใหญ่เป็นอนาคตอยู่หน้าประโยคหลังแล้วค่ะ ตัวอย่างนะคะ He told me that he would return next year. เขาบอกฉันว่าเขาจะกลับปีหน้า They hoped that they would pass the examination. พวกเขาหวังว่าพวกเขาจะผ่านการสอบ Would เมื่อเป็น finite verb กริยาแท้ มีการใช้เป็นหลายแบบนะคะ เช่นแบบที่หนึ่งใช้แสดงความตั้งใจ เช่น He told me he would go with me. เขาบอกฉันว่าเขาจะไปกับฉันค่ะ หรือแบบที่สองนะคะ ใช้กล่าวถึงนิสัยหรือสิ่งที่เคยทำในอดีต เช่น He would sit for hours watching the ship. เขาเคยนั่งดูเรือเป็นชั่วโมงชั่วโมง Would นะคะ เมื่อเป็น auxiliary verb กริยาช่วย ตามปกติไม่ใช้กับประธาน I we แต่ถ้าใช้กับประธาน I we แล้วก็มี like ตามหลังมาก็จะมีความหมายเหมือน want หมายถึงต้องการ แต่สุภาพกว่า want นะคะ แล้วก็ใช้เป็น present tense ปัจจุบันกาล ตัวอย่างนะคะ I would like to see the mother. ฉันอยากจะพบแม่นะคะ หรือว่า I would like to go with you. ฉันต้องการจะไปกับคุณค่ะ Would มีรูปย่อได้นะคะ รูปย่อก็เป็นแบบนี้นะคะ มีจุลภาคแล้วก็มีตัว D นะคะ ออกเสียงว่า I'd เช่น I'd like to meet a friend. ฉันต้องการพบเพื่อนค่ะ Would นะคะ ใช้เป็นประโยคที่สุภาพนะคะ ใช้เป็นคำเชื้อเชิญได้ เป็นประโยคที่สุภาพ เช่น Would you like to some eat? คุณต้องการจะทานอะไรบ้างไหมค่ะ เราใช้ would แทน want ได้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ สวัสดีค่ะ Good morning.